สวัสดีค่ะ เช็คดวงกันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณจากพลังงานไพ่แฟนตาซีนะคะ พลังงานไพ่แฟนตาซีจะบอกเรื่องราวอะไร ที่จะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ พลังงานไพ่มีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังอยู่แล้วนะคะ มาลุ้นกันได้เลยค่ะ อาจารย์ขอเลือกไพ่มาหกใบนะ เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อ่ะครบหกใบแล้วนะคะ พลังงานโอ้โห ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไพ่หมายเลขสาม The Empress นะคะ แล้วไพ่เขียนว่าอุดมสมบูรณ์แปลว่า มั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เพราะคือดาววีนัสด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ ดาวแห่งความรัก ดาวแห่งการเงิน เป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจังหวะดวงของท่านแล้ว และไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงองค์พระแม่อุมานะคะ ท่านไปขอพรได้นะ อ่า ท่านจะสักเซสประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วนะคะ ใบถัดไปค่ะ ท่านได้ไพ่ Victory โอ้โห ชัยชนะนะคะ ชัยชนะความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำการใดอยู่เรื่องของงานเรื่องการแข่งขัน เพราะไพ่ใบนี้คือการเป็นรบชนะกลับมา เพราะฉะนั้นท่านชนะศัตรูชนะคู่แข่งค่ะ ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ในมือ โอ้โห ใบถัดไปความยิ่งใหญ่อีกนะคะ ไพ่หมายเลขแปดนะคะ ไพ่ Strength อ่า ข้อความบอกว่า control เห็นไหมฮะ แม้กระทั่งสิงโตเป็นเจ้าป่า เจ้าเขายังยอมหงอให้กับท่านเพราะอะไร เพราะความเก่ง ความฉลาด ความมี power อำนาจ นั่นแหละ ท่านสามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ พลังงานใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่า ปรับจูนนะคะ ท่าน balance ค่ะ ไพ่นี้คือทำ balance ค่ะ การ balance การปรับสมดุล การปรับตัวเองเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เข้ากับคนในสังคม เข้ากับเหตุการณ์ท่านปรับเก่งก็ทำให้ท่านอยู่ได้แบบราบรื่น ไม่มีใครเป็นศัตรูกับท่าน เพราะท่านไม่เป็นศัตรูกับใคร ไม่มีปัญหากับใครนั่นเอง ก็คือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่เยี่ยมยอดที่เลิศมากๆ และท่านยังเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน ไพ่ขึ้นบอกว่าร่ำเรียนค่ะ study ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นคนเอาการเอางาน ถ้าอยู่วัยเรียนก็ขยันหมั่นเพียร ขยันเรียนศึกษาเล่าเรียน เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าหาอะไรใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองขอดูพลังงานอีกใบโอ้โหไพ่สวยอีกแล้วอ่ะสามไม้เท้านะคะมันคือการพัฒนาการต่อยอด นะท่านเรียนแล้วท่านก็ไปต่อยอดในการลงมือทำคือคำตอบ การสร้างสรรค์ผลงานจากที่ตัวเองได้ศึกษาหาความรู้มา แล้วท่านก็เอาความรู้ที่มีไปสร้างผลงานเกิดเป็นรูปธรรมขึ้น เกิดความชัดเจนเห็นไหมคะการก่อสร้างอาคารตึก สูงโอ้โหแบบ ท่านเก่งมากๆนะคะไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะมันอาจจะไม่ได้แปลว่าก่อสร้างตึกก่อสร้างอะไรก็ตามอาจจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้แต่ท่านจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่การดัดแปลงการปรับ ทุกอย่างให้มันสักเซสให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบแล้วก็เกิดความสำเร็จคนยอมรับนะคะชัยชนะจึงเป็นของท่านนะ ท่าน control ได้ทุกอย่างเห็นไหม ท่านเก่งนะท่านรู้จักปรับรู้จักแบบ การเข้ากับคนอื่นได้ง่ายการที่จะทำยังไงให้คนอื่นยอมรับในฝีมือ คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องสามารถเข้ากับคนอื่นได้นี่แหละคือตัวท่านแหละ น้อมรับไลค์แชร์ร่ำรวยสมหวังทุกด้านเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะโชคดีค่ะ